ส่วนถ้าภูมิใจไทยจะผละไปเป็นฝ่ายค้านจริงๆคำถามคือณตอนนี้พรรคฝ่ายค้านเขาจะอ้าแขนต้อนรับไหม
ค่ะ
ไม่ต้องสืบนะคุณน้อง
<laughs>
คุณศิริกัญญาบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าไม่ว่าใครก็ตามจะเป็นฝ่ายค้านพร้อมอ้าแขนรับเสมอ
ตอนรวมไทยสร้างชาติก็บอกพร้อมรับตอนนี้มีลุงป้อมแล้วใช่ไหมเตรียมรับพรรคลุงตู่อีกก็ได้แล้วนี่จะเป็นพรรคหนูอีกนะ
ครับ นี่ถ้าภูมิใจไทยมาก็พร้อมเหมือนกันนะครับคุณศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับให้สัมภาษณ์ถึงกระแสความขัดแย้งระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยกรณีการปรับครม.นะครับในส่วนของกระทรวงมหาดไทยโดยคุณไหมเนี่ยบอกว่าต้องรอดูผลสรุปนะครับเพราะเข้าใจว่าตอนนี้ใกล้จะครบกำหนดที่ต้องตอบกลับอย่างเป็นทางการแล้วและคงจะทราบในไม่ช้านะครับว่า
ค่ะ
จะได้รับพรรคไหนมาเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเพิ่มเติมนะฮะคือไม่ต้องรอ deadline แล้วคุณน้องถูกไหมเพราะคุณอนุทินก็ตอบชัดเจนไปแล้วบอกว่าไม่ยอมแลกกระทรวงนะครับคราวนี้นักข่าวก็ถามคุณไหมต่อว่าถ้าหากว่าฝ่ายค้านมีจำนวนเสียงเพิ่มมากขึ้นภูมิใจไทยมาอยู่ด้วยแล้วผลจะเป็นยังไงบ้างในสภาคุณไหมก็บอกว่าก็เป็นผลดีกับฝ่ายค้านนะเพราะเมื่อเสียงที่ใกล้เคียงกันระหว่างฝ่ายค้านกับรัฐบาลจะช่วยเพิ่มอำนาจในการต่อรองให้ฝ่ายค้านมากขึ้นฟังเสียงหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็มีความ ใกล้กันมากขึ้นระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านก็ทำให้อำนาจการต่อรองของฝ่ายค้านเพิ่มขึ้นมากค่ะ
มันจะกลายเป็นว่าพรรคเราถูกซื้องู ไปเพิ่มในสภา
ซื้องูไปฝั่งไหนดีอะไปฝั่งรัฐบาลอย่างเงี้ยก็คงจะมีก็ตลาดซื้อขายก็คงเปิดไปจนถึงช่วงก่อนเลือกตั้งอะค่ะ
แล้วคุณไหมก็ย้ำนะครับว่าในส่วนของพรรคประชาชนช่วงนี้ก็หวังว่าสสทุกคนจะมีจิตใจเข้มแข็งยึดมั่นอุดมการณ์และหลักการไม่หวั่นไหวต่อปัจจัยภายนอกที่เข้ามาเปลี่ยนใจได้ง่ายน่าจะหมายถึงเรื่องของการที่จะมีการซื้อตัวกันหรือไม่อย่างไรนะฮะและจริงๆก่อนหน้านี้คุณไหมเองก็ฟาดไปยังเพื่อไทยและภูมิใจไทยเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไลฟ์ก็คงจะต้อง
บอกการปรับครม.การแย่งเก้าอี้กันแบบนี้เนี่ย
อืม
มันไม่เป็นผลดีกับประชาชนเลยถ้าบอกว่าจะปรับเอามหาดไทยกลับคืนไปให้เพื่อไทยดำเนินการเนี่ยก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องการแก้ปัญหาปากท้องอ่ะเพราะกระทรวงมหาดไทยไม่ใช่กระทรวงในการแก้ปัญหาปากท้องประชาชน
ค่ะ อืม ค่ะไหนจะเรื่องของข้อเสนอต่างๆที่ยื่นแลกกันด้วยนะคะ
ครับ